โอเค ขออ่าขอทักทายกันก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ โอเควันนี้เรามาเจอกันอีก แล้วนะครับอ่าเช่นเคยนะครับที่อาทิตย์ที่แล้วก็ครูได้สอนไป เกี่ยวกับอะไรเอ่ยใคร จำได้บ้างนะครับ ครูก็สอนเกี่ยวกับการทักทายกันใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ก็ พิเศษนิดนึงนะครับเป็นเรื่องที่สองนะครับที่เรา จะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือการแนะนำตัวเองกับแนะนำผู้อื่นด้วยนะครับถ้าเราแนะนำตัวเองเราก็ต้องรู้จักเราก็ต้อง รู้จักแนะนำตัวเองเอ่อขอโทษที รู้จักแนะนำผู้อื่นด้วยนะครับ โอเคมันเป็นอะไรเอ่ยมันเป็นมารยาทในการ แนะนำใช่ไหม โอเคแต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองใน ภาษากัมพูชานะครับ ผม แน่ใจนะครับว่าทุกคน แนะนำตัวเองในภาษาไทยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคล่องเลยนะครับคล่องเลยนะครับ แต่ในภาษากัมพูชาเนี่ย น่าจะ บางท่านน่าจะแบบมีปัญหา บางท่านก็จะแบบเออก็ได้นิดนึงนะครับวันนี้เราเราจะมาเรียนกันนะครับลุยเลยนะครับ โอเค เรื่องที่สองแล้วนะครับเราอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วเราก็เรียนอะไรเอ่ย อาทิตย์ที่แล้วเราก็เรียนอันนี้ใช่ไหมครับ ผ่านไลน์สดนะครับ โอเค แต่ว่า วันนี้เรามาเรียนเรื่องที่สองนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจใช่ไหมครับ โอเค คำถามน่าสนใจในภาษากัมพูชาเนี่ยแปลว่าอะไรเอ่ยรู้ไหมภาษากัมพูชาก็แปลว่า กู้ยจับอารมณ์กู้ยจับอารมณ์ น่าสนใจกู้ยจับอารมณ์หรือว่า จี้ปีแสนะ กู้ยจับอารมณ์หรือพูดว่าจี้ปีแสนั่นเองนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เอ่อคำแรกเลยนะครับที่เราต้องต้องรู้จักนะครับถ้าเราจะแนะนำตัวเองเนี่ย เอ่อถ้าภาษาไทยพูดว่า ฉันขอแนะนำตัวเองนะครับอ่าฉันขอแนะนำตัวเองนะคะ แล้วคำถามถามว่าภาษากัมพูชาพูดว่ายังไงครับอ่า เรามาเรียนกันนะครับภาษากัมพูชาก็ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับถ้าเราตั้งใจเรียนนะครับไม่ง่ายมันไม่ยากนะครับถ้าเราตั้งใจเรียนนะครับ โอเค เราก็จะพูดว่า ขยมนะครับอ่านว่าขยมสม คำนี้อ่านว่าขยม สมนายนอมคลวนนะครับขยมสมนายนอมคลวนนะครับขยมสมนายนอมคลวนเอ่อตรงนี้สมมติว่า อ่า เราต้องใช้คำเพิ่มนิดนึงก็ได้นะครับ ใช้คำว่าเอ่อសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនបន្តិចหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ ถ้าถ้าผมพูดนะ วันนี้ครับผมขอ แนะนำตัวนิดนึงนะครับมาประมาณนั้นนะครับภาษากัมพูชาก็សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតគោរពណែនាំខ្លួនបន្តិចอ่านไหมครับอ่าพูดแบบนี้ ตรงนี้ เอ่อฉันฉันขอแนะนำตัวนะครับตัวเองหมายถึงแปลว่าเอ่อหมายถึงว่าหมายถึงอะไรหมายถึงว่าខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនนะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับ ខ្ញុំ ก็เราก็เคยเรียนกันมาแล้วใช่ไหมខ្ញុំ ខ្ញុំนะครับโอเค ខ្ញុំตรงนี้อ่านว่า ส้มตรงนี้อ่านว่านายนอมนะครับนะครับ คำนี้เราต้องอ่านติดกันนะครับเอ่ออ่านคำสองคำนี้เราต้องอ่านติดกันเลยนายก็ไม่ได้นวมก็ไม่ได้ ถ้านวมก็ได้แต่ว่ามันจะมีความหมายเหมือนนำนะครับเอ่อผู้นำอย่างนี้อ่า แต่ตรงนี้ เราต้องอ่านติดกันนะครับ แน่นวมนะครับเอ่อตรงนี้อ่านว่าอะไรตรงนี้อ่านว่าคลวนนะครับอ่านว่าคลวนคลวน คลวนนะครับ ตรงนี้อ่านว่าคลวน อีกรอบหนึ่งนะครับอ่านว่าขยมนะ แป๊บหนึ่งนะครู เอ่อครูขอหาอะไรที่แบบเออ ทำให้เราแบบ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค โอเค เจอแล้ว ตรงนี้อ่าอีกรอบหนึ่งตรงนี้อ่านว่า ขยม ส้มนายนอมคลวนนายน้อมตรงนี้อ่านว่าคลวนนะครับก็แปลตรงตัวเลยนะครับแปลตรงตัวเลยนะครับอืม ก็ขยมก็ ฉัน ส้ม ตรงนี้อ่านว่าส้มนะครับตรงนี้อ่านว่าส้มนะครับ ขอขอก็เอ่อ ส้มนะครับ แนะนำก็แนะนำก็ ภาษากัมพูชาก็นายนอมนะครับนายนอมนี่นี่เห็นไหมนายนอมนะครับ ตัวเองนะตัวเองก็ กัมพูชาก็คลูนนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆคลวน คำถาม ถามว่าเราใช้ประโยคนี้ตอนไหน ก็ตอนที่เราแนะนำตัวตัวเองนั่นเองนะครับง่ายๆมันไม่ยากนะครับมันไม่ยากนะครับ ต่อมานะครับอ่าอันนี้เราบอกบอกเขาใช่ไหมเราจะเราจะแนะนำตัวเองนะเราต้องเราแนะนำตัวบอกว่าก่อนที่จะพูดคำนี้ใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับเออพูดไป ต่อมาก็คือเราก็ต้องพูดว่าฉันชื่อใช่ไหมภาษากัมพูชาก็ขยอมชมัวตรงนี้ก็ใส่ชื่อของเรานะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับใส่ชื่อของเราชื่ออะไรก็ใส่ชื่อของเรามานะครับนิดนึงนะครับเราจำไว้นะครับถ้าคนกัมพูชาเนี่ยชื่อของคนกัมพูชานะนามสกุลอยู่ข้างหน้าชื่ออยู่ข้างหลังอย่าไปเรียกชื่อเขาผิดนะระวังด้วยอย่างเช่นชื่อของครูเองเนี่ยลิมรอทาชื่อของครูก็คือรอทานะครับไม่ใช่ลิมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คุณลิมนะครับไม่ใช่นะอย่าอย่าไปเรียกเขาผิดเดี๋ยวเขาเสียความรู้สึกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาคิดว่าเราไม่รู้เรื่องอ่าเราอันนี้ระวังด้วยนะมันเป็นเทคนิคหรือว่าความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของกัมพูชาตรงนี้ก็ใส่ชื่อของเรานะครับใส่ชื่อของเรามาปุ๊บก็เรียบร้อยอ่านว่าขยมชมัวสมมติว่าทุกคนชื่ออะไรชื่อคุณสวยก็ใส่มาขยมชมัวขยมชมัวคุณสวยประมาณนั้นต่อมานะครับเราพูดว่าฉันเป็นคนไทยภาษากัมพูชาก็เหมือนกันนะครับขยมเจียจนเจียดไทยเห็นไหมขยมเจียจนเจียดไทยขยมเจียจนเจียดขยมเจียจนเจียดไทยฉันเป็นคนไทยอ่าคนไทยก็จนเจียดไทยนะครับคนไทยก็จนเจียดไทยนะครับต่อมานะครับอ่าฉันมาจากประเทศไทยครับกัมพูชาก็พูดว่าขยมมกปีประเทศไทยง่ายๆเห็นไหมไม่ยากหรอกขยมมกปีขยมมกปีประเทศไทยขยมมกปีประเทศไทยนะขยมมกปีประเทศไทยเข้าใจนะอ่าต่อไปครับต่อไปนะครับผม เมื่อกี้นี้เราอะไรเอ่ยเราก็แนะนำตัวเองใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ใช่แนะนำตัวเองอีกแล้วนะครับเราก็ต้อง มาแนะนำตัวคนอื่นตัวตัวตัวเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะโทษทีนะครับ เราก็ต้องแนะนำผู้อื่นนะครับแนะนำผู้อื่นนะครับผม วิธีการก็คือ มีดังนี้นะครับอืมพูดไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ครูขอย้ำนิดนึงครับเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่า เราไม่ใช่คนกัมพูชาเราพูดผิดได้นะครับถ้าคนกัมพูชาเนี่ยพูดผิดมันเป็น อะไรมันเป็นเรื่องที่ น่าอายนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนไทยเรามาพูดภาษากัมพูชาเนี่ยผิด มันก็ไม่เป็นมันก็ไม่แปลกนะใช่ไหมมันก็ไม่แปลกเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรา อย่างเช่นครูเองเนี่ยมาพูดภาษาไทยเนี่ย รู้แหละว่าพูดไม่ ไม่ดีพอหรือไม่ชัดพอบางคำแต่ โดยที่โดยใจที่แบบ ชอบไง แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ได้รับโอกาสไปเรียนต่อที่เมืองไทยด้วยไงก็เลยพูดได้ก็เลยเอาความรู้นี้มาแบ่งปันกับพวกเรามาแชร์กับพวกเรานะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับ คนเราเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็มีความผิดพลาด ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขมันแค่นั้นเองอย่าไปอย่าไปกลัวอะไรแค่พูดภาษากัมพูชาผิดก็ช่างมันเถอะเราก็พูดใหม่ใช่ไหมอืมไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียส อย่างเช่นพูดภาษาอังกฤษผิด มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาของเรานี่ใช่ไหมล่ะโอเคต่อมานะครับ ต่อมา การแนะนำอะไรการแนะนำผู้อื่นนะครับ ในภาษากัมพูชานะครับผมมาเลยการแนะนำผู้อื่นเนี่ยภาษากัมพูชาแปลว่าอะไรแปลว่านายนวม แนะดอไต นายนวมแนะดอไตนะ หรือ เอ่อนายนวมแนะดอไตเอาแบบนี้ก็ เอานายนายนวมแนะดอไตนะครับ การนายนวมแนะดอไต เขียนเลยนะกา นาย นวม ก็เนี่ยดอไตมา เนี่ย ดอไต นี่นะครับภาษากัมพูชา กานายนวมเนี่ยดอไต ภาษาไทยก็การแนะนำผู้อื่นนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันนะครับการแนะ ตอนนี้แนะนำแนะนำผู้อื่นนะครับไม่ใช่แนะนำตัวเองอีกแล้วนะครับ คำแรกเลยคำแรกเลยนะครับก็คือ อะไรเอ่ยนี่นี่คืออะไรครับอ่าภาษานี้คือก็ภาษากัมพูชาก็นี่คือนี่คือไม่เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมนี่คือก็เหมือนกันนี่คือนี่คือพี่ของฉันอ่านี่คือបងរបស់ខ្ញុំนะนี่คือបងរបស់ខ្ញុំเข้าใจไหมอ่าเข้าใจนะนี่คือเจ๊บองរបស់ខ្ញុំเข้าใจนะทุกคนเข้าใจไหมทุกคนโอเคน่าจะน่าจะเข้าใจละมันไม่ยากใช่ไหมไม่ยากอาจารย์นะไม่ยากนะแต่พวกเราอ่ะยากใช่ไหมอ่าโอเคมันเป็นประเด็นนะครับตั้งใจเรียนไปด้วยกันเดี๋ยวก็พูดได้แหละต่อมานะครับโอเคต่อมาฉันเนี่ยฉันอยากแนะนำคุณให้รู้จักใช่ไหมภาษากัมพูชาพูดว่าขยมตัวเราเองเนี่ยขยมใช่ไหมขยมเนี่ยจองอยากอยากอยากนะครับแนะนำก็แนะนำเห็นไหมคล้ายๆกันใช่ไหมเนี่ยก็คุณนี่ไงคุณเอาให้สกวลรู้จักอ่าอีกรอบหนึ่งนะขยมจองขยมจองแน่นอมเนี่ยเอาสกวลขยมจองแน่นอมខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកឲ្យឲ្យស្គាល់ខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកអ្នកឲ្យស្គាល់ខ្ញុំអានេះអាซูมมาให้ใหญ่เลยอ่าโอเคนะอ่านว่าខ្ញុំนี่ខ្ញុំนี่ตรงนี้ខ្ញុំนะครับខ្ញុំแป๊บออกอะไรมาเนี่ยอ่านว่าแป๊บหนึ่งนะครูเปลี่ยนนี่ก่อนខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកឲ្យស្គាល់นะខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកឲ្យស្គាល់เข้าใจไหมខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកឲ្យស្គាល់ก็แปลว่านี่ไงแปลว่าอะไรแปลว่านี้ไงเนี่ยฉันอยากจะอยากแนะนำคุณให้รู้จักนะเข้าใจไหมไม่ยากหรอกเดี๋ยวก็เป็นแหละค่อยๆเป็นค่อยๆไปต่อไปนะครับอืมต่อไปต่อไปนะครับโอเคนะ ต่อไป อันนี้ เอ่อ อ่านว่า ฉันอยากอยากจะแนะนำให้รู้จัก กับเพื่อนฉันอ่า เข้าใจไหมตรงนี้เนี่ยอ่านว่า อ่านว่าไม่ใช่อ่านว่าแปลว่า ฉันอยากจะแนะนำเนี่ยฉันอยากจะแนะนำให้ รู้จักกับเพื่อนฉันอ่า ก็ภาษากัมพูชาก็ ตรงตัวเลยครับ ขยม จอง นายนวมก็แนะนำ ก็มันก็เหมือนเหมือนกันมันก็คล้ายๆกันแหละเห็นไหมอืม เอาเห็นไหมเอาตรงนี้อ่านว่าเอาสกวาก็รู้จักงั้น មិត្តភក្តិก็เพื่อน របស់ខ្ញុំของฉันหรือของผมนั่นเอง เออ อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านมาอ่านเลย อีกรอบหนึ่งนะ ខ្ញុំចង់ណែនាំឲ្យស្គាល់មិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំខ្ញុំចង់ណែនាំឲ្យស្គាល់មិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំฉันอยากจะแนะนำให้รู้จักเพื่อนของฉัน เพื่อนฉัน เข้าใจไหม โอเคเข้าใจนะไปต่อนะครับผมไม่รออะไรเลย ไปต่อไม่รอแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบอะไรนะสะบัดต่อไม่รอแล้วไม่ใช่นะไปต่อไม่รอแล้วนะครับถ้าตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็เออ สามารถกลับไปดู อีก อีกรอบหนึ่งได้นะครับครับผม ต่อไป อีกคำหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้โอเคนี้ตรงนี้อะไรนะครับนี่ คำแสดงความยินดีที่ได้รู้จักนะครับภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะครับ Nice to meet you Nice to meet you Nice to meet you ออกเสียงแบบไหน Nice to meet you Nice to meet you Nice to meet you ภาษาอังกฤษนะครับ คำแสดงความยินดีที่ได้รู้จักอ่า คำ to meet you Nice to meet you ไม่ใช่ผิด greeting ตรงนี้อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจกับภาษาอังกฤษนะครับโอเค ครูเองก็พูดไปไปมั่วแหละ เล่นพูดเล่นนะพูดเล่น เอ่อตรงนี้อะไรเอ่ยคำที่แสดงความยินดีที่ได้รู้จักก็อะไรนะดีเอ่อดีใจที่ใด ดีใจที่พบคุณอีกอ่าตรงนี้อันนี้ ดีใจ ดีใจที่พบคุณอีกใช่ไหม ภาษากัมพูชาก็อะไรเอ่ย ภาษากัมพูชาก็ ริกเรียนะครับ រីករាយរីករាยก็ ถ้าแปลให้ตรงตัวนะครับរីករាយก็ ยินดีนะครับยินดีก็រីករាយภาษากัมพูชานะแต่ดีใจก็ยิน ดีใจก็រីករាយเหมือนกันแหละ นะครับดีใจก็แปลเหมือนกัน ดีใจกับยินดีก็ มันบางบริบทนะ แปลเหมือนกันរីករាយ แต่ถ้า แปลให้ตรงอ่ะยินดีก็แปลว่าสมสวากุมนะสมสวากุม ยินดีต้อนรับมาสมสวากุมอย่างนั้นยินดีរីករាយ ดีใจที่ได้พบคนอีกរីករាយตรงนี้อ่านว่าរីករាយ ได้ เหมือนกัน ได้ก็นี่ที่ที่ บ้าน บ้านนะครับ จวบนะบ้านจวบเนี้ยเตียด ตรงนี้สามารถเพิ่มคำอะไรเอ่ย เนี้ยมาดองเตียด มาดองเตียดนะครับ มันก็มาดองเตียดไง ก็อีกเนี่ย เพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มก็ได้ไม่ต้องเพิ่มก็ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย រីករាយដែលបានជួបជួបเนี่ย นะครับโอเค วันนี้เราก็เรียนแค่นี้ก่อนนะครับโอเค เรา ไม่ต้องเรียนเยอะเดี๋ยวปวดหัวนะเรียนแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับโอเคขอบคุณมากครับ